ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องจูมงคนริมโขงด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube ทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมช่องจูมงคนริมโขงวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดำปลานะครับที่หมายใกล้บ้านนะครับก็จะไปที่อ่างหนองกลางนะครับก็อยู่อำเภอบ่อพลอยวันนี้ก็จะไปหาปลาทอดนะครับซึ่งก็ฝนตกมาสองวันแล้วนะครับน้ำน่าจะขุ่นแต่ก็ต้องไปนะครับนี่นะครับสมาชิก หนึ่งสอง สามนี่ส่วนหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับที่หมายกันเลยนะครับบาย
จูมง คนริมโขง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปทั้งหมดนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายดำปลาของเรากันแล้วนะครับนี่ครับหมายของเราก็จะเป็น ป่าบัวนะครับ น้ำก็อยู่ประมาณสัก สามสี่ เมตรนะครับก็ปลาหลักๆก็จะเป็นพวกปลาหมอนะครับวันนี้ก็ภารกิจของเราก็จะหาปลาไปทอดนะครับให้น้องแมวไปกันเลยครับผม
Okay.
Okay. Okay.
เพื่อนๆครับตอนนี้ก็ขึ้นจากน้ำแล้วนะครับสำหรับผลงานวันนี้นะครับ ก็ พอได้ทอดนะครับ แล้วก็แกงส้มนะครับ ปลาชะโดส่วนใหญ่ก็จะแกงส้มนะครับที่บ้านนะครับ วันนี้ก็ได้สามตัวแล้วก็ ปลาหมอตะกับนะครับไซส์ประมาณสักห้าหกตัวโลนะครับ ก็วันนี้พอได้ทอดนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบโมงกว่านะครับ ยังไม่เที่ยงนะครับ ก็ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับสำหรับคลิปดำปลาใต้น้ำ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมจูมงคนริมโขงก็ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ